รัสเซียติดระบบป้องกันภัยแพนซีเพิ่ม ยิงขีปนาวุธครั้งละ ยี่สิบแปด ลูก เอาไว้ใช้ปราบโดรนค่ะ วันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อยู่กับดิฉันค่ะ ธนวัฒน์วังชากร bigwar ผ่าโลก ขณะที่ตะวันออกกลางคุโชน สนามรบในศึกตัวแทนยูเครนยังเดือดพลั่กค่ะ รัสเซียทุบทุกวันเลย ยูเครนก็ถอยร่นทุกวันเช่นกัน แม้ว่านาโต้จะยังคงอุ้มชู แต่ก็ไม่ทุ่มเหมือนระยะแรกอีกแล้ว เพราะประเมินแล้วว่ายูเครนยังไงก็ไปไม่รอด ทางด้านรัสเซียเสริมเขี้ยวเล็บรัวๆค่ะ ในระหว่างบุกพื้นที่กันชนทั้งซูมีคาคอฟ ดานิโปเปตรอฟอย่างดุดัน ล่าสุดบริษัทรอสเต็กซึ่งเป็นบริษัทผู้เชี่ยวชาญด้านการผลิตอาวุธป้องกันประเทศของสหพันธรัฐรัสเซียนะคะ ก็คือเป็นเหมือนรัฐวิสาหกิจนั่นแหละ ประกาศส่งมอบขีปนาวุธขนาดเล็กสำหรับระบบป้องกันภัยทางอากาศแพนเซอร์ แพนเซอร์นี่ขึ้นชื่อนะคะ เอาไว้ใช้รับโดรนมาตลอด และได้ผลด้วยก็เลยผลิตเพิ่มในระดับ mass คือทำจำนวนมาก ได้รับคำสั่งผลิตเพิ่มเต็มกำลัง จากผบ.สูงสุดก็คือจากปูตินนั่นแหละแพนเซอร์เป็นขีปนาวุธต่อต้านอากาศยานขนาดเล็ก เป็นขีปนาวุธนำวิถีพิสัยใกล้รุ่นล่าสุด ออกแบบมาสำหรับใช้เกิดระบบแพนเซอร์ต่อสู้กับเป้าหมายที่หลากหลาย รวมทั้งที่สำคัญตอนนี้ใช้รับมือหรือใช้จัดการฝูงโดรนนะคะ เพราะยิงทีเดียวได้หลายลูก พยายามบินเข้ามาใกล้เมื่อไรแพนเซอร์จัดการในการปรับปรุงครั้งนี้ทำให้แพนเซอร์สามารถบรรจุขีปนาวุธเหล่านี้ สูงสุดระหว่าง ยี่สิบแปดถึงสี่สิบแปด ลูกต่อครั้งนะคะ สูงกว่ามาตรฐานเดิมถึง สี่ เท่าเลย ยิงทีเดียวรัวเลยยิ่งกว่าลูกปลายอีก ข้อได้เปรียบที่สำคัญอีกประการหนึ่งคือ ขีปนาวุธเหล่านี้มีต้นทุนต่ำค่ะ และสามารถผลิตได้ครั้งละจำนวนมากๆอีกด้วยนอกจากโดรนจะเป็นเป้าหมายหลักแล้ว ระบบขีปนาวุธป้องกันภัยทางอากาศของรัสเซียรุ่นใหม่นี้ยังประสบความสำเร็จในการยิงขีปนาวุธ เอ แท็ก เอ็ม เอส ตัวตึงของอเมริกานะคะ จัดมาแล้วขนาดของที่ยังไม่ได้อัปเกรด อัปเกรดนี่ยิ่งสบายเล่นของใหญ่ได้ด้วย นอกจากจัดหนักถล่มโดรนเป็นฝูงได้ แล้วยังเล่นงาน เอ แท็ก เอ็ม เอส ได้อีก ปราบไอ้ตัวเล็กตัวแสบแบบโดรนสารพัดแบบนะคะ ทั้ง เอฟ พี วี ทั้งโดรนทั่วไป ที่จริงแล้วมันดีมาก เพราะราคาไม่แพง ปูตินเลยสั่งผลิตเพิ่มแบบเต็มขีดกำลังผลิตเลย ไหนๆก็ไหนๆมาดูงานแนวหน้าหน่อยนะคะ วันนี้กองทัพรัสเซียยิงกระสุนปืนใหญ่ระยะนำวิถีคาสโนโปหนึ่ นึ่งร้อยห้าสิบสอง มิลลิเมตร ปากกระบอกใหญ่ขนาดนี้แหละค่ะ ยิงแต่ละครั้งไม่เคยพลาดเป้าเลย โจมตีโกดังเก็บอาวุธของยูเครน ด้านหลังที่ห่างออกไป ห้าสิบสอง กิโลเมตร ที่ไหน แคว้นดนิโปรเปตรอฟค่ะ ที่แรกไม่ได้อยู่ใน list ว่าจะเป็นเขตกันชน ตอนนี้แน่นอนแล้ว นี่แหละเขตกันชนเหมือนกัน มีโดรนสอดแนมที่นี่ทำหน้าที่ชี้เป้า คือรัสเซียส่งโดรนสอดแนมมาก่อน แล้วก็คราสโนโปลยิงเลย พังสิคะ คลังสร้างโดรน ทำลายเป้าหมายจุดประจำการกองทัพยูเครนในเขตนี้ด้วย แต่สำหรับจุดประจำการของยูเครนใช้ เอฟ เอ บี ค่ะระเบิดร่อน เละสิคะ นอกจากนี้โจมตีด้วยโดรนเกรันสองที่อัปเกรดนะคะ สามครั้งบนตำแหน่งยูเครนในหมู่บ้านชาคอฟโตเรสในเมืองโปรคอฟกับคอนสแตนตินอฟกากองทัพรัสเซียพัฒนาหัวรบที่ติดตั้งกับโดรนเกรันสองด้วย ให้มีอำนาจการทำลายล้างเพิ่มมากขึ้น คือรุ่นอัปเกรดนี้โหดกว่าเดิม หอบระเบิดหนักกว่าเดิม ประธานาธิบดีปูตินบอกกับนักข่าวระหว่างการประชุมสุดยอดสหภาพเศรษฐกิจยูเรเซีย เอ่อ อันเนี้ยเป็นแม่งานนะคะสำหรับรัสเซีย อี เอ อี ยู ก็คือสหภาพยูเรเซีย เขาจัดที่กรุงมินสก์เบลารุสนะคะ ปูตินย้ำว่ารัสเซียจะไม่เล่นเกมข้างเดียวกับตะวันตกอีกต่อไป ชาติตะวันตกทรยศต่อรัสเซียซ้ำแล้วซ้ำเล่า ด้วยการไม่เคยทำตามสัญญาที่เกี่ยวข้องกับการรับปากว่าจะไม่ขยายสมาชิกนาโต แล้วก็ไม่แก้ไขความขัดแย้งในยูเครน คือหลอกรัสเซียมาตั้งแต่สนธิสัญญามินส์หรือข้อตกลงมินส์สองฉบับนะคะ แล้วก็ตอนหลังยอมรับว่าหลอกจริงๆ เผื่อเวลาขอเวลาให้ยูเครนได้ติดอาวุธเพิ่ม เพิ่มกำลังเพิ่ม สุดท้ายก็ต้องรบกันอยู่ดี แต่ปูตินตัดสินใจเปิดฉากก่อน ก็เลยได้เปรียบ แต่ก็ยืดเยื้อมาจะสี่ปีแล้วค่ะ ประธานาธิบดีปูตินยังกล่าวอีกว่า ชาติตะวันตกสนับสนุนลัทธิแบ่งแยกดินแดน และแม้แต่การก่อการร้าย ก็ยังสนับสนุนตราบเท่าที่มันมุ่งเป้าทำลายรัสเซีย กลุ่มก่อการร้ายจะถูกเพิกเฉยโดยสิ้นเชิง หากพวกเขากระทำการใดๆในดินแดนรัสเซีย ปูตินบอกว่าทุกอย่างเป็นไปด้วยดีตราบเท่าที่มันต่อต้านรัสเซีย เราต่างก็เห็นสิ่งนี้ด้วยกันทั้งนั้น เราเห็นแต่ทำไมตะวันตกไม่เห็น แต่พวกเขาเอาแต่พูดถึงความก้าวร้าวของรัสเซียเท่านั้น ที่จริงแล้วเราไม่ได้ก้าวร้าว ไอ้ที่ก้าวร้าวก็คือกลุ่มตะวันตกต่างหาก จนถึงวันนี้นะคะ ยังไม่มีกำหนดการพูดคุยเพื่อยุติเพื่อหยุดยิงในยูเครน นาโตและสหภาพยุโรปแสดงออกชัดเจนออกหน้าออกตาว่ายังคงมุ่งมั่นจะรบกับรัสเซียอย่างถึงที่สุด เพิ่มงบยอมด้วยสหรัฐขอให้มากกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ยอมด้วยในที่ประชุมนาโตแพ้ค่ะ แพ้ทางสหรัฐเป็นลูกไล่ยังไงก็เป็นลูกไล่แบบนั้น ขอให้เพิ่มงบกลาโหมเกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ ทั้งทั้งที่กระเป๋าแห้งกัน ก็รับปากยอม นี่แหละ เมื่อเป็นเช่นนี้ แนวรบยุโรประหว่างนาโต้กับรัสเซียก็จะเกิดขึ้นแน่นอน จากที่ตะวันตกนาโต้ พากันสิงที่ยูเครนปฏิบัติการ ก็จะพัฒนาไปสู่การเผชิญหน้าโดยตรง ระหว่างนาโต้กับรัสเซียอย่างแน่นอน